ค่ะ New Health Standard นะคะ ดียังไงคืออะไร ผู้เอาประกันได้ผลประโยชน์อะไรจากแบบประกันแบบนี้มาฟังกันค่ะ New Health Standard นะคะ เป็นมาตรฐานใหม่ของประกันสุขภาพนะคะ ที่ช่วยให้ผู้เอาประกันได้ผลประโยชน์ที่ดีขึ้น ข้อกำหนดและเงื่อนไขชัดเจนขึ้นนะคะ เข้าใจง่ายขึ้นเพื่อเปรียบเทียบในการที่วางแผนประกันสุขภาพได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ โดยทางกปภ.ค่ะ ได้ปรับปรุงทั้งสัญญาเพิ่มเติมการประกันสุขภาพที่แนบท้ายกรมธรรม์ประกันชีวิต และประกันสุขภาพส่วนบุคคลสำหรับประกันวินาศภัย ซึ่งมีผลบังคับใช้นะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ New Health Standard มันดียังไงเหรอคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ บริษัทไม่สามารถที่จะยกเลิกสัญญากับลูกค้าได้ เว้นแต่จะมีหลักฐานว่าลูกค้าตั้งใจที่จะฉ้อฉลประกันนะคะ หรือปิดบังข้อมูล ข้อสองนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะปฏิวัติวงการประกันสุขภาพเลยคือ คุ้มครองโรคที่เป็นมาตั้งแต่เกิด ในกรณีที่ผู้เอาประกันถือกรมธรรม์มาเกินหนึ่งปี แล้วอาการของโรคนะคะ มาแสดงหลังจากที่มีอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ไปแล้ว คือพูดง่ายๆค่ะ คุณจ่ายเบี้ยของปีที่สองปุ๊บก็ไม่ต้องห่วงละคุ้มครองตามเงื่อนไขทันทีนะคะ ข้อสาม ต่ออายุในเวลาผ่อนผัน เก้าสิบ วัน ไม่ต้องนับระยะเวลารอคอยหรือตรวจสุขภาพใหม่นะคะ ข้อสี่ ตารางคุ้มครองแบ่งออกเป็น สิบสาม หมวด ให้ลูกค้าเปรียบเทียบและเข้าใจกันง่ายๆเลย เช่นหมวดค่าห้อง ค่ารักษา ค่าแพทย์นะคะ ค่าผ่าตัดใหญ่ ค่าผ่าตัดเล็ก คืออะไรเป็นต้นนะคะ อันเนี้ยเนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆเลย บางข้อที่มาแนะนำกันเนี่ยยังมีข้อเด่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์ที่ชัดเจนขึ้น สอบถามตัวแทนของท่านได้เลยนะคะ แล้วถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะทำประกันแบบใหม่นี้สำหรับคนที่ยังไม่มีประกันหรือมีแล้วนะคะ แต่เป็นแบบเก่าอยากทำเพิ่มนะคะ จะได้คุ้มครองเพิ่มขึ้นครอบคลุมมากขึ้นนะคะ เพิ่งขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ การสุขภาพเหมาจ่ายนะคะ เป็นการเหมาจ่ายค่ารักษาสูงสุดที่ ห้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็เบิ้ลความคุ้มครองให้เป็น สอง เท่านะคะ สิบ ล้านบาทหากเป็นโรคร้ายนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ชดเชยนอนโรงพยาบาลได้รับวันละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วัน เบี้ยประกันเพียงแค่วันละ หกสิบเอ็ด บาทนะคะ ต่อเดือนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะคะ สามารถที่จะทำได้ทั้งรายเดือนรายปีนะคะ ราย หก เดือน สาม เดือน สามารถทำได้ทุกอย่าง สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ